สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะแล้วก็คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะที่บ้านของเรานะคะ ยุงเยอะมากๆค่ะ แถมยังมีหนูมารบกวนค่ะ แถมที่สวนนะคะ ตอนนี้นะคะ มดหนอนแมลงเพลี้ยก็เยอะมากๆค่ะ วันนี้แม่ก้อยเลยจะมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ในการไล่ยุงไล่แมลงนะคะ ไล่หนูไล่แมลงต่างๆ ที่อยู่ในสวนและอยู่ในบ้านนะคะสองสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ ก็คือยากันยุงนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นใหม่ ๆ แบบนี้นะคะ หรือเป็น เศษยากันยุงอย่างนี้นะคะ ที่อยู่ในขี้ยากันยุงนะคะ เพื่อนๆเอามาเลยค่ะ ใช้ได้เหมือนกันเลยนะเพื่อนก็มาเปิดน้ำนะคะ เพื่อนๆจ๋าเปิดน้ำนะคะ ล้างที่ยากันยุงค่ะ เพื่อนๆอย่างนี้เลยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ในการไล่ยุงแบบง่ายๆนะคะ ปิดน้ำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มาผึ่งลมไว้พอประมาณนะคะต่อไปนี้นะคะ จุดยากันยุงแล้วนะคะ เหลือเศษนะคะ เหลือก้นยากันยุงนะคะไว้แบบนี้นะคะนี่ใช้ไล่ยุง ไล่แมลงไล่หนูได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับเศษยากันยุงในนี้นะคะแม่ก้อยก็ล้างน้ำแล้วก็ผึ่งลมแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็นำยากันยุงที่เราล้างน้ำนะคะ เพื่อนๆมาหักเลยค่ะ โอเคค่ะแม่ก้อยหักยากันยุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ห้าชิ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็หักให้เล็กลงกว่าเดิมค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรไล่ยุงนะคะ แบบง่ายๆ ไล่หนูได้ด้วยนะคะ ไล่แมงวีไล่มดแมลงต่างๆ ค่ะที่ดื้อๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะมีเศษมีก้นยากันยุงอย่างนี้นะคะ นี่เก็บมาเลยค่ะเพื่อนๆสเปรย์ยากันยุงอะค่ะสเปรย์ไล่ยุงอะค่ะเพื่อนๆที่มีส่วนผสมของตะไคร้ลาเวนเดอร์อย่างนี้นะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปพอประมาณอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไว้ทำหลายจุดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอ่าแม่ก้อยขาหนูไม่มี <laughs> หนูไม่มีสเปรย์ไล่ยุงค่ะแม่ก้อยขาทำยังไงคะแม่ก้อยทดลองทำแล้ว เห็นผลค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ อืมกลิ่น กลิ่นออกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ากลิ่นดีมากใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆพอท่วมๆ กลิ่นดีค่ะกลิ่นดีโอ้ยุงไม่เหลือแน่ ช่วงนี้ยุงเยอะแล้วค่ะ ยิ่งร้อนนะคะ สลับกับฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ยุงเยอะมาก สกัดออกมาแล้วเริ่มสกัดยาออกมาแล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าก็คือเปลือกไข่ค่ะเขามีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะกำจัดยุงมดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆไล่หนูไล่ยุงแบบง่ายๆค่ะ เราใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะ ก้นๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะ ตรงไหนยุงเยอะนะคะ วางไว้ตามจุดอับนะคะ มุมมืดๆนะคะ หรือใต้โต๊ะทำงานของเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะเราไปวางไว้จุดที่เราจะไล่ยุงเลยค่ะมาหาที่วางเลยค่ะสูตรไล่ยุงแบบง่ายๆนะคะเพื่อนจ๋านี่นี่นะคะไปวางไว้ตรงจุดไหนที่เพื่อนๆนั่งทำงานได้เลยค่ะหรือโต๊ะทำงานเนาะอ่ะวางไว้ใต้โต๊ะได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆจ๋า ยุงเยอะค่ะเราทำงานอยู่ตรงไหนก็ยุงก็เพียบเลยตอนหัวค่ำนะคะยุงเยอะนะคะเพื่อนๆทำสูตรนี้ไปวางไว้ตรงจุดที่เพื่อนๆนั่งเลยค่ะไล่ยุงอย่างง่ายๆนะคะเพื่อนๆเห็นผลจริงค่ะตรงจุดไหนนะคะที่ลูกเรานั่งเล่นอยู่นะคะไปวางไว้เลยค่ะวางไว้หลบๆหน่อยนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยก็วางไว้ตรงนี้เลยค่ะหลบๆมุมนะคะหลังโซฟายุงเต็มบ้านนะคะหนูก็ชุกชุมค่ะแม่ก้อยค่ะขอสูตรง่ายๆในการไล่หนูไล่ยุงได้ด้วยนะคะและไล่แมลงต่างๆที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในสวนนะคะเลยค่ะเพื่อนจ๋าสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นของเรานะคะใส่น้ำไปประมาณนะคะก้นๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆสูตรไล่ยุงนะคะไล่หนูไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะเราทำได้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็เทสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไล่ยุงได้เห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆทดลองได้เลยไหนที่เพื่อนๆนั่งอยู่นะคะเพื่อนๆไปฉีดสูตรนี้นะคะที่พื้นได้ด้วยนะ กลิ่นเนี้ยก็จะติดอยู่ที่พื้นนะยุงเขาก็จะหนีไปเลยค่ะเพื่อนๆอ่าแล้วเหลืออย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็เติมน้ำส้มสายชูหรือสเปรย์ไล่ยุงนะคะได้เลยนะ ไปวางไว้จุดบริเวณที่คนนั่งอยู่ค่ะสูตรไล่ยุงแบบง่ายๆเลยเคลื่อนที่ได้ด้วย มดแมลงยุงเยอะนะคะเห็นหนูค่ะแม่ก้อยขาหนูนี่วิ่งกันสนุกสนานเลยค่ะแมงสาบก็มีค่ะนี่เลยค่ะแมงมุมละค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เช่นกันเลยค่ะเพื่อนจ๋าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่สูตรง่ายๆนะคะสูตรไล่ยุงไล่หนูไล่แมลงนะคะเราทำได้เองค่ะเพื่อนๆจะไปไล่ยุงนะคะเราก็มาไล่นะคะแมลงคานค่ะที่อยู่ทางดินนะคะหรือหอยทากนะคะเพื่อนๆจ๋าแมลงที่ดื้อๆนะคะสูตรนี้เลยค่ะหนอนทางดินค่ะด้วงทางดินค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปทางดินอย่างนี้เลยหอยทากเยอะค่ะแม่ก้อยมดก็เยอะค่ะเพี้ยก็เยอะค่ะสูตรนี้เลย โอ้โห แมลงค่ะเพี้ยแป้งค่ะโอ้โห เพี้ยแป้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหเดินเดินเดิน โอ้ไล่ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเน้นๆนะคะให้โดนตัวเขาเลยค่ะ ไม่อยู่อีกต่อไปค่ะเจอสูตรนี้เข้าไปค่ะจัดมดหนอนแมลงเพี้ยไฟลายแดงนะคะเพี้ยแป้งวูบเย็นวาบเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหล่วงล่วงล่วงไม่เหลือจ้าง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะใหญ่อย่างนี้นะคะเพื่อนจ๋าพี่ดูที่ใต้ใบเนี่ยโอ้โหนี่ เราก็ใช้สิ่งนี้เลยค่ะขี้ยากันยุงเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โรยไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทางดินนะคะเพื่อนๆกำจัดเพี้ยแป้งที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินค่ะเพื่อนๆ โรยไว้แบบนี้นะคะรุ่งเช้านะคะเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามได้เลยนะบริเวณที่เราวางถังขยะนะคะจะมีแมลงวันแมลงหวี่นะคะมาตอมนะคะหรือบางทีนะเพื่อนๆจะเห็นหนูนะคะนี่สูตรนี้เลยค่ะไล่หนูแบบง่ายๆนะคะกำจัดมดหนอนแมลงแมงหวี่ได้ด้วยนะคะแมลงต่างๆค่ะเพื่อนจ๋าฉีดเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแล้วก็รอบๆถังขยะของเราด้วยนะคะ มากๆนะคะกำจัดหนูอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าตอนดึกนะเพื่อนๆอย่าเปิดถังขยะไว้อย่างนี้นะคะ มัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ นี่สูตรนี้จ้า ไล่ยุงก็ได้ ไล่หนูก็ได้นะคะ และจุดไหนนะคะที่มีรูนะคะ สงสัยว่าแมลงสาบก็ออกมา แล้วก็จะเป็นช่องทางของหนูออกมานะคะ เราก็ใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ไปฉีดพ่นเลยค่ะไล่แมลงสาบก็ได้ ไล่หนูก็ได้นะคะกินดีค่ะเพื่อนๆบริเวณไหนนะคะ เห็นมีขี้หนูนะ ตามข้างฝาอย่างนี้นะคะ ฉีดสูตรนี้เลยค่ะ ให้กลิ่นนะคะ ติดอยู่ ตามทางที่เขาชอบมาเดินค่ะ เขาจะได้ไม่มาเดินนะเพื่อนๆนะ คือเขาไม่ได้มาเดินเปล่านะหนูเนี่ยทั้งเดินทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งฉี่เลยค่ะ ไล่หนูแบบง่ายๆเลยจ้า ขอสูตรไล่แมงมุมค่ะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มาไปละไปละไม่อยู่ละไม่อยู่ละ เพื่อนๆจะพบว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำนะเราจะโดนยุงกัดค่ะสูตรนะคะ ไล่ยุงอย่างง่ายๆนะคะ นี่ขวดนี้เลยค่ะเพื่อนๆพ่นไปที่ฝาผนังนะคะ ให้กลิ่นเขาติดอยู่ที่ฝาผนังเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ายุงเยอะอะยิ่งตอนหัวค่ำยิ่งเยอะค่ะเพื่อนๆก็มาฉีดไว้เลย ตามมุมอับต่างๆนะคะ ฉีดเลยค่ะเพื่อนๆ ยุงมาจากตรงไหนคะแม่ก้อยก็มาจากตรงท่อระบายน้ำตรงทางน้ำรางน้ำต่างๆของเราเนาะน้ำตรงไหนนะคะ ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้สูตรนี้นะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ ตรงท่อระบายน้ำอย่างนี้นะหรือร่องน้ำทางน้ำนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นไปเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆยุงอย่างง่ายๆนะคะแมลงต่างๆค่ะสูตรนี้เลย ต้องการนะคะกำจัดนะคะ แหล่งเพาะยุงนะคะ เราใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆเทไปตรงจุดที่เพื่อนๆเห็นว่ามี ลูกน้ำยุงลายนะคะเพื่อนจ๋าเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปในท่อเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆอย่างนี้เลย เห็นผลค่ะเพื่อนๆโอ้อย่าไปทนให้ยุงกัดนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ปลอดภัยนะทำอย่างนี้เลยค่ะ วิธีไล่ยุงไล่หนูไล่แมลงแบบง่ายๆนะคะ มียากันยุงเราก็นำไปล้างนะคะ แล้วก็ทำวิธีนี้นะคะ เห็นผลจริงค่ะ ไล่ยุงก็ได้ ไล่หนูก็ได้ ไล่แมลงก็ได้ค่ะเพื่อนจ๋าต่อไปนี้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เศษยากันยุงอีกต่อไปค่ะ หรือมียากันยุงแบบนี้ก็ทำตามสูตรแม่ก้อยได้เลยนะคะ ทำไมเพิ่งรู้นะคะ ไล่ยุงไล่หนูแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็ทำไว้ใช้กันดูนะคะทุกคน แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะที่บ้านยุงเยอะนะคะ หนูเยอะมดหนอนแมลงเพลี้ยที่สวนก็เยอะค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆมียากันยุงมีเศษยากันยุงนะคะ ก็ทำสูตรนี้นะคะ ไว้ใช้กันดูนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะคะ หมดปัญหาเรื่องยุงมดหนูเยอะอีกต่อไปค่ะบ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน